เอาละครับคุณผู้ชมครับยินดีคุณผู้ชมต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Legend of Stick กันอีกครั้งหนึ่งเออ <coughs> ขออภัยจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่เสียงแมวมันเข้ามากวนและคลิปนี้ ยังจะเข้ามากวนเหมือนเดิมนะครับ เออก็ปล่อยมันไปครับ ผมก็ไม่แคร์อะไรอยู่แล้วซึ่งก็หายเกมนี้ไป สามถึงสี่ วันนะครับ อืม อืมก็ เออ มีคุณผู้ชม ที่ผมหายไป สามสิบ วันนี่คือ เออไปฟาร์มครับ นี่ ดูด้วยตังก็ ยี่สิบเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ master เวลหกสิบเจ็ดนะ จาก master ของผมเวลสามสิบห้านะ ผมไปฟาร์มเพิ่มมา แล้วเดี๋ยวแล้วผมก็แบบว่ากะจะจัดของให้มันเป็นระเบียบสักทีนึงเออ แบบว่าของตอนนี้มันเกะกะจริงๆ ใช่เกะกะมากเลย ผมกะจะจัดให้ตัวละครแบบว่าของแบบว่า อืม ก็ ของไอซี่นะครับ ก็มีคนก็อยากดูเหลือเกินครับ ของสีแดงหาจากไหนครับ เดี๋ยว ก็คือ อ่า ซึ่งครับนี่ครับ อ่า โหมดสุดท้ายครับนี่ โหมดนี้แหละครับ ที่จะได้ของสีแดงนะครับ ทุกคนก็คือ ยากที่สุดคือความหนาแน่นของศัตรูนั้นน่ะ คือแบบหนานะครับถึงแม้ผมจะใส่ของโหด ยิงทีเดียวไม่ตายครับโหมดนี้ ผมบอกเลยว่า อืม ผมยิงทีเดียวไม่ตายไม่เชื่อ ลองมา ลองเลย ด่านหนึ่งเนี่ยแหละ มีแค่หกด่านนะครับ ด่านไอ้โหมดเนี้ยมีแค่หกด่านนะครับ เนี่ยครับ ดู skill ทีเดียวไม่ตาย เฮ้ย ด่านพวกนี้ไม่เท่าไหร่อย่าไปด่านหลังๆสิ ซึ่ง มีความอึด มีความอึด มีความแรงอยู่นะ ไอ้ไอ้ด่านหลังๆอะแรงมากบอกเลย ถึงซึ่งโหมดนี้มีทั้งหมดสี่ wave นะครับ ครั้งละสอง wave ก็คือ สอง wave แรกก็อยู่ครึ่งหนึ่งและสอง wave หลังอีกครึ่งหนึ่งอ่า ถ้าเป็นบอสก็โอ้โอ้โอ้จะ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 โดดเอ้ยด่านแรกๆทำไมมันยิงแค่สองพันเองล่ะ เฮ้ยอย่าไปด่านหลังๆเดี๋ยวผมก็จะเดี๋ยวก็จะรู้ครับ ผมบอกเลยครับ หนาว ผมบอกเลยว่าหนาว เออ หนาวมากผมบอกเลย ไม่ไม่ได้หนาวเพราะอะไรนะ กลัวมันเนี่ยแหละเออ ให้ตายเถอะ เนี่ยบอสขนาดบอสยังโดนยิงทีเดียวไม่ตายครับ ดู master ครับเลือดหายไปครึ่งหลอด ใช่ไม่ตาย เออ บอกเลย แต่ผมก็ยิงติดคีรัวๆครับ อืมเพราะเราก็คีร้อยเปอร์เซ็นต์นี่หว่าเออ เราจะไปกลัวอะไรวะ คือซึ่งโหมดนี้คือถ้าเราไม่ได้อาวุธสีแดงก็ก็ไม่ได้นะครับ ถ้าเราดวงดีเราก็ได้นะครับ อืม เนี่ยแหละ เหตุผลที่ผมมีของสีแดง แล้วก็โหมดนี้ก็ไม่จะได้แค่แค่อาวุธสีแดงนะครับ ได้ตัวเหวลึกด้วย เออ ผมบอกเลย เออจะอาโดนต่อโอยโอ้โห โดนอีกแล้ว ไอ้บ้าเราโดน มาครับ มาครับ กระโดดข้ามไปหนึ่ง step อืม ไอ้ด่านแรกๆก็ไม่เท่าไหร่หรอก ด่านแรกๆผมว่าง่ายอยู่ เออ ไอ้ด่านหลังๆเนี้ยแหละ ยาก เออ อือหือ อือหือ โอ้โห โลกกระแทก เออ มาเยอะจริงๆ เออ ว่าแต่โหมดนี้ใช้ได้สองตัวหรือสามตัว น่าจะสองตัว ใช่ ลืม เออ เอาเข้าไป แตก แตกซะ เออ เรียบร้อย หนาจริงๆ ให้ตายเถอะนะ ความหนาของพวกแกนี่มันช่างใช้ได้ เอ้ย เดี๋ยว ผมว่าผมไปฟาร์มไอ้วันนั้นมา เอ้ย สามสี่วันเนี่ยผมได้อาวุธใหม่นี่ว่าผมก็ลืมเลย อาวุธใหม่ของผม เออ ไม่ใช่ ยังไม่ได้อาวุธใหม่สิ นี่ เออ วัสดุอันนี้ผมไปฟาร์มมาพันหนึ่งแล้ว เออ เราแลกของได้ เออ เราลืมไปได้ไงวะเนี่ย เออ เนี่ย เออ แลกได้ แล้วก็เฮดอะไรวะ อ่านไม่ทัน อ่านไม่ทันไม่เป็นไร แต่ที่รู้ๆว่ามาใส่ดีกว่า เออ บอกเลย อ่า บวก บวกอะไรมั่งเนี่ย แล้วก็เฮเพก คริสิบเอ็ดจุดสามแปด โอ้โห เยอะนะ แต่ผมก็คีย์ร้อยหก ร้อยหกสิบแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะใส่เพิ่มไปทำไม ก็ เอช พี ก็ เก้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด Defense เจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด แล้วก็ Attack ก็คือพลังโจมตีก็คือ สามพันหกร้อยแปดสิบแปด เอ่อ เว้ย แต่ว่ามันก็เยอะเพราะของเก่านะเนี่ย นี่ขนาดของเก่า ดาบ ดาบผู้ชัยชนะสีม่วงเรายังไม่ได้ นี่ขนาดอัพเต็มมันยังสู้ของใหม่ที่เรายังไม่อัพเลย เออ และอัพเต็มเวลสี่สิบสัตว์ด้วย อัพไปสิ รออะไรล่ะ บอกเลย ตังค์ไม่กลัวลด บอกเลย อืม ไปฟาร์มมาสองสามวัน โอ้โห ใช้ตั้งสองแสน อย่าไปหวั่นนะเบอร์ ตังค์พี่มีเยอะ โอ้ อัพเต็มนี่ก็ damage ก็เกือบหมื่นเลยนะ แต่ เอช พี ได้มาสองหมื่นก็โอเคนะ เออ โอ้ได้คีย์มาตั้งอีกยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โคตรจะคุ้มค่า คุ้มค่า ที่แกจะร้องทำไมเนี่ยไอ้แมวเอ๋ย ตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะ เออ แล้วเราก็ไปลุยกันต่อ เอ้ย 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 กดผิดหมด เออ เอาละ เอ้ย อย่าสิ อย่ากวนพี่ แม่ ไปอยู่นอกห้องก่อนไหม เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว ผมยิงนัดละสองแสน โอ้ my god ผมว่าผมยิงนัดละแสนหกแสนห้า เฮ้ย รอบนี้สองแสนว่ะ โอ้โหดีใจจริงๆ ทำไมมันแรงขึ้นขนาดนี้ แต่เราก็มีแค่อันเดียว เราก็ต้องไปฟาร์มเพิ่ม ถูกต้องไหม ถูก ใช่ เราก็ต้องไปฟาร์มเพิ่ม ถ้าเราไม่ฟาร์มเพิ่มเราก็ไม่มีของโหดใช้หรอก เออยิงโคตรแรง ไอซี่โดนเข้าไปโอ้โหเลยครึ่งรอด ตายซะเหอะจะโดนธนูกระเพ ยิงโคตรจะรัวแล้วก็แตกตายไปฮะ ซึ่งโหมดนี้อาวุธสีแดงมีการได้ซ้ำไหมผมต้องบอกว่ามีการได้ซ้ำนะเพราะไอซี่มันให้ผมมาสองรอบอยู่ผมจำได้อาวุธของไอซี่แต่ผมว่าไม่รู้ว่าอาวุธอันของมันชิ้นไหนผมก็ลืม ไม่ได้เล่นนานครับโหมดนี้อีอี อ้าว ล้มเฉย เฮ้ยยิงโคตรแรงเลยโอ้รัวโอ้โห นี่แน่ผมบอกเลยว่าโหดโคตร โหดโคตรลุยคนเดียวก็เสี่ยวได้ เออ โดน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 เราเนี่ยแหละโดนเออ เออลุยคนเดียวนั่นแหละทำไมหรอ ไม่จำเป็นต้องเอามา ไม่จำเป็นต้องเอามาไม่ต้องเอาเพื่อนมาเยอะเออ นี่แน่ โอ้โหมัดเหล็กมัดเหล็กว่าไงครับ เลือดไหลอย่างกับน้ำแล้วก็แตกเป็นที่เรียบร้อยเราก็จะได้ตัวเหวลึกมาสี่อันใช่เกมหนึ่ง ยังตัวเหวลึกอะการันตีออกแน่นอนนะ อืมแต่อาวุธสีแดงการันตีน่าจะยากอยู่เพราะตอนนี้ผมเล่นมา นี่ด่านหนึ่งขีดห้าเนี่ยยังไม่ได้เลยเออให้ตายเถอะ ออกมันก็ดีบางทีอะ เออ โอ้ย แต่ว่าด่านแต่ผมว่าด่านหนึ่งไม่จำเป็นนะเพราะว่าผมมีหมดแล้วดาวดาวหนึ่งอ่ะห้าด่านห้าอาวุธใช่ เอ้ยด่านหนึ่งเอ้ยอะไรวะอุ้ยพูดจนมั่วด่านหนึ่งด่านมีห้าขีดเออมีห้าขีด แล้วก็อย่างละอาวุธก็คือดาวหนึ่งอ่ะผมอ่ะมีอาวุธครบแล้วเออ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องการแต่ดาวสองยังไม่ครบดาวสองอ่ะขาด ดะ อันเนี้ยด่านสองขาดขีดหนึ่งกับขีดสองนะครับอืม อ่ามาเซ่ เออ โหมดนี้บอสมีการล้มด้วยนะแบบว่าโดนสตันอะไรแบบนี้เออก็ดี เออ นี่แน่ล้มไปซะไปไกลๆเออไปอยู่ตรงนู้นแหละดีแล้ว นี่แน่คานป่าก็ไม่ให้อะไรเลยก็ไม่จำเป็นถึงแม้จะได้อะไรผมก็ไม่ใส่แล้วอ๋อดาวหนึ่งของผมครบแล้ว แต่ว่ามันก็ไม่ครบครันขนาดนั้นหรอก มาครับดาวสองเอ้ยดาวทุยด่านสองเออ อันนี้ด่านสองนะครับด่านสองแมปมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย อ่าเอาไปเด้เอาไปเด้เอาไปเด้เออโอ้จอยโดนอีกแล้วเราเนี่ยเราเนี่ยโดนอีกแล้ว อ่าครับอืม ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดเยอะครับ บอกเลย มาซิ โดนอีกแล้วเราเนี่ย โอ้โอ้โห โอ้โหล้มรัวๆ ขีดหนึ่งขีดสองก็คือด่านนี้คือด่านขีดหนึ่งผมยังไม่ได้อาวุธนะครับก็คือบอส มังกี้นั่นเอง ผมจะได้ไหมเนี่ย มังกี้ให้เหอะผมอยากได้ของไปรีวิว โอ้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 มันขัดโอ้มันขัดมันขัดมันดื้อมันดื้อ อ่ะอ่ะอ่ะเออโอ้โหเออเออโอ้โหขยับตัวแม้แต่นิดเดียวนี่มันเอาใหญ่เลย อืมถอยไป ตายซะ ตายซะเถอะขอร้องเออ ก็ไม่ดอเอ้ยไม่ไม่ยอมดรอปเออเอ้ย ลิ้นพัน ลิ้นพันไปหมดแล้วเนี่ย คือหมวดนี้ผมว่าจบมันจะจบไวไหมมันก็น่าจะจบไม่ไวเพราะมันยากนะ เดี๋ยวไอ้ด่านห้าด่านหกอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกเลยว่าโคตรยากไอ้ด่านหกก็ยากสุดแล้วสำหรับผมอ่ะ เออเออเฮ้อ โดนต่อยล้ม นี่แน่เออโดดใส่เลยเหรอ คือมีแต่ตัวลูกน้องครับเออใช่ หมวดนี้มีแต่ตัวลูกน้อง ตัวลูกน้องก็จ้อยร่อย เออเออเออหืมอืมอืมอืม เอออ้าวแตก น่าสนใจอยู่นะจ๊ะ เนี่ยด่านนี้ก็ยังไม่ได้ด่านนี้ผมจะจำไว้ว่ามังกี้กับดาเวนอ่ะผมยังไม่ได้อาวุธใช่ โอ้เข้าประชิดเลยแล้วใครเขาสอนเอาไอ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 ซี่มาประชิดละเออ นี่แน่ก็ไม่ได้ครับแม่มันได้ยากได้เย็นจริงๆนะไอ้พวกนี้เนี่ย ไปลุยกันต่อ โอ้ยกระเด็นเลย ผมนะกระเด็นเออไม่ใช่มัน โอเคเคลียร์ไปให้หมดอ้าวล้ม เรานะล้มเออ นี่แน่ผ่านไป เดินแบบหล่อเท่ เออ เออเออเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวขอโทษครับพี่ ขอโทษครับ เอ้ยโอ้โอ้โอ้อยู่ใกล้เกินไปแล้ว อยู่ใกล้เกินไปแล้วนะบางที มาสิมาสิ มาสิ มาสิ ซามูไรก็ไม่ drop ฮะแต่ซามูไรผมว่าผมมีแล้วนะเออของมัน ก็ไม่ต้องการ ผมว่าผมจำได้ค่ะแค่ดาเวนกับมังกี้ ด่านสอง เอ้ยแต่ผมบอกกันนะว่ามีดาวหนึ่งอ่ะผมไม่มีของสีแดงเลยก็คือดาวที่สี่โคตรเกลือผมเล่นไม่รู้กี่รอบเลยดาวสี่เออ เล่นเป็นร้อยรอบก็เกลือร้อยรอบอะ มาครับ ระดับผม ไม่มีทางครับ ไม่มีทางพ่ายแพ้แน่นอนโอ้โหโดนยิงกลางอากาศ โอ้โหโดนอีกแล้วโอ้ยเอาไปแค่ขัดเก่งกันจริงๆเลยนะ อืมมาทำอะไร โอ้ย hunter ก็ยิงไกลนะแต่หน้าไม้ปกติเขายิงไปชิดกันอยู่แล้วเปล่าเออ ซ่าแฮะเออ โอ้โหโดนขัดรัวๆเราโอ้โห ไม่ได้ยิงเลย โอ้ระยะไม่ถึง อืมกระโดดไปไหนแล้วเออโดนรอจังหวะลงมาแล้วก็ตายแค่นั้นแหละ จังหวะลงมาก็ตายไปซะ โอ้ยบ้าเอ้ยทำเสียฟอร์มหมด เออ มาเน่สิ นี่แน่ เคลียร์ให้หมด ก็เอา skill โดนขัดตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เออไป หมดนี้ก็ได้เหรียญได้ตังค์ด้วยนะอืม เออก็ได้น้อยอยู่ แต่เอ๊ะแต่เหรียญมันได้น้อยเปล่าเช็คก่อนเดี๋ยวเช็คเดี๋ยวตาเนี้ยเช็คชนะแล้วเช็ค อึกเอาล้มอีก โอ้ยเดี๋ยวทำไมวังแคนมันอยู่ไกลจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้ลุกมั่งก็ได้เด้อ เออลุกได้ละ มาสิ ครับครับถ้าพี่ได้ลุกบอกเลยว่าเองไม่รอดแน่ บอกเลยว่าไม่รอดยังไงก็ไม่รอดเออ เลื่อนมาเลยนิดเดียวเนี่ยเลี้ยงมาทำไม เออ แค่นั้นแหละปะโถเอ้ย อืมจะไปยากอะไร ได้เจ็ดหมื่นกว่าก็เยอะอยู่นะเออก็ วันนี้ก็สองด่านแล้วเนาะเออเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด่านหกเดี๋ยวด่านหกไว้เดี๋ยวไปเล่นเดี๋ยวไปเล่นทีหลังเออ เออวันนี้ก็สองด่านก่อนเนาะ ก็สำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยเนี่ยของสีแดงเนี่ยผมยังเหลืออยู่นะ อืม เนี่ยของอันนี้ดาวสองเนี่ยผมขาดอีกสองชิ้น ใช่ก็ขาดด่านที่ผมบอกด่านดาวนี้ครบ ดาวนี้ไม่ได้เลยกับดาวนี้ได้หนึ่งด่านก็คือขีดหนึ่ง โอเค ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน ก็การอัพดาวครับ เออผมไปเล่นมาเพิ่มละผมได้มาเพิ่มอีกทั้งหมด หกอัน ใช่ ผมได้ไปได้มาเพิ่มอีกหกอัน ใช่ หินดวงดาวก็ได้เพิ่มมานิดเดียวเองนะ ได้เพิ่มมาเท่าไหร่วะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออรูเนี่ย เมื่อไหร่เราจะพัฒนาสักทีเนี่ย ไอไอสองอันข้างล่างเนี่ยมันไม่ เออสามอันข้างอันเนี้ยมันไม่เป็นสีทองสักที เออ เออ พูดเยอะแล้ว เออ ไปก่อนนะ บายจ้า